นี่ไง lucky มาแล้วเจ้าไก่ เตรียมบอล เจอแล้วถ้าสมมุติเราเดินออก map ไปหรือ warp อะไรนี่หายนะครับทำใจไว้เลยโอ้ยสองตัวเลยอะ สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการหา Lucky Pal นะครับ Lucky Pal ก็คือ Pal ที่จะมีแสงวิ่งวับออกมาแล้วก็เสียงที่แบบว่าปิ๊งปิ๊งฟิงฟิงพร้อมกับลักษณะน้องที่ตัวใหญ่กับ passive Lucky นะครับ ซึ่งอย่างแรกที่จะต้องทำเลยก็คือกด Start แล้วก็ไป Setting เกมนะครับ อ่ะ สมมุติว่าปกติเราใช้ normal นะฮะ เรามา setting ตรงนี้ที่ custom อย่างแรกที่เราต้องปรับนะครับก็คือ อ่า ถ้าให้ดีเนี่ยก็ Pal Capture Rate ก็ ปรับไปเยอะๆเลยก็ได้ เพราะว่าเวลาเราเจอเราจะได้ปาบอลติดง่ายๆนะครับ ต่อไปอันนี้สำคัญมาก Pal Appearance คือ ทำให้การเกิดของ Pal แต่ละตัวเยอะขึ้นมากๆเลยฮะ มันจะได้ช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการเกิด Lucky Pal ของเรา Setting ตรงโลกนี้เสร็จแล้วแล้วก็โอเคไป โอเค Confirm Start เราก็มาดูกันต่อนะครับว่าตัวที่เราต้องการมันอยู่แถวๆไหน ซึ่งตัวที่ผมต้องการนี่ น้องไดโนซอมนะครับ แล้วก็มาดูว่าน้องเขาอยู่แถวไหน เอ้า อยู่แถวบ้านเราพอดีเลยนี่หว่า อ่า งั้นเราก็ไปตามหาเพราะเราตั้งค่าให้มันเกิดแบบว่าเยอะๆไปแล้ว <laughs> ต่อไปนะครับ setting อย่างต่อไปที่เราต้องทำมาที่หน้าเกมตรงนี้นะครับ กด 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 set game setting ไม่ใช่ กราฟิกตรงนี้ฮะ เลือก Field of View นะครับ ปรับสุดไปเลย มันจะเป็นการ ยืดระยะของการมองเห็นของเราออกไปนะครับ มันจะได้เป็นการเพิ่ม อ่า อัตราในการเกิดในการโหลดให้มอนเกิดมากขึ้นนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ทำการหาตัวบินหรือตัวอะไรก็ได้ที่มันเคลื่อนที่เร็วก็ ล่อนเลย ล่อนให้ทั่ว อ่า แล้ว แล้ว อันนี้บอกไว้นะครับ เผื่อ เพื่อเป็นความเข้าใจอย่างหนึ่งคือพอไม่จำเป็นต้องที่จะ วิ่งหานะ อะไรวะเนี่ย เด้งดึง เด้งดึง <laughs> ไม่ ไม่จำเป็นที่จะต้องวิ่งหานะครับ เรา เราอยู่เฉยๆ เราอยู่ซื่อๆฮะ น้องก็เกิดเองได้นะครับ ผมเคยแล้วแบบต่อหน้าต่อตาเลย มีอยู่ในไลฟ์แต่ว่าไม่รู้วันไหนนานมากแล้ว อยู่นิ่งๆอย่างเงี้ย แล้วก็มีเสียงปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งปุ้งปิ้ง เอ้า what นั่นบอสเหรอนะ เอ้า <laughs> ไม่บอกไม่รู้เลยเนี่ย นอนเฉยๆครับ ก็มีเสียงปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งออกมาแล้ว น้องก็ค่อยๆปรากฏตัวออกมาเลย แล้วเราก็เห็น เอ้า ลัคกี้นี่หว่า ก็จับเลยฮะเรียบร้อย อ่าในส่วนต่อไปนะครับก็คือเราถ้าให้ดีก็คือใส่หูฟังเล่นหรือว่าเปิดเสียงเกมให้ให้ดังหน่อยแล้วกันฮะเพราะว่าเวลาน้อง LUCKY เกิดเนี่ยมันจะมีเสียงที่ค่อนข้างจะดังมากแล้วเราจะรู้เลยว่าเกิดน้องเกิดแล้วแล้วเราก็จะได้ไปตามทิศทางนั้นๆได้เลยนะฮะ ถ้าเราปิดเสียงแล้วบางทีเราจะต้องมาคอยหาอย่างนี้ถ้าเราเปิดเสียงเราก็บินไปเลยไม่ต้องสนใจไม่ต้องมองซ้ายขวาบิน บินบินไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆตามทางไป อ่าถ้าสมมติมันเกิดปุ๊บเราจะได้ยินเลยเราก็พุ่งไปหาเลยอ่าเดี๋ยวผมจะหาภาพให้ชม ซึ่งตอนนี้เราก็ทำหน้าที่ ล่อนหาไปก่อน หาหา บางคนจะใช้ นี่ไง LUCKY มาแล้วเจ้าไก่ กุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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 ไปเลย ขอจับหน่อยได้ไหม เรียบร้อยเราก็ได้ LUCKY Pal มาแล้วนะนะได้มาแล้วนะฮะโอ้ passive ดีซะด้วยเอาวนอีกวนอีกมันคลิปมันไวเกิน เดี๋ยวคนดูไม่เชื่อฟุกหรือเปล่า LUCKY มา อย่างนี้นี่ฟุกหรือเปล่าเตรียมหรือเปล่าไม่ใช่หรอกไม่ไม่ไม่มีใครว่าเราเตรียมหรอก <laughs> ผมพูดไปงั้นนี่อยากได้น้องไดโนส้ม ผมชอบน้องตอนลูบพุงมากมันน่ารักเกินไป ทุกคนได้ยินเสียงไหมฮะได้ยินเสียงไหมฮะนี่ผมยังไม่ไม่เห็นเลยนะฮะ แต่ได้ยินเสียงแล้วว่ามันอยู่ตรงนี้ เก็บลูกของคุณให้เรียบร้อยนะฮะนู่นดิปันนี่ตัวเบลอเลย เตรียมบอล ปั๊บ เรียบร้อยฮะแล้วเราก็จะได้ LUCKY มาอีกตัวหนึ่งแล้ว แต่ตัวหลักของผมยังไม่ได้เลยอยากได้น้องไดโนส้มไปหากันต่อไปหากันต่อ เมื่อกี้ผ่านไปได้สักสักสิบนาทีเองมั้ง เอาอีกแล้วฮะมีเสียงอีกแล้ว อะไรอ่ะน้องแลมโบเหรอ ไหนวะ แล้วทุกคนถ้าเจอแล้ว เราจะ ไหนมีเสียง นั่นไงแลมโบตัวเบลอเลย เจอแล้วถ้าสมมุติเราเดินออกแมปไปหรือวาร์ปอะไรนี่หายนะครับทำใจไว้เลย โอเคปรับให้มันจับง่ายมันง่ายจริงเว้ย ใช้แค่เมกาสเฟียร์ อาจจะเอ๊เราได้มาอยู่ด้วยกันแล้วตอนนี้เราได้มาสามตัวแล้วนะฮะ เร็วกว่าที่คิดไว้เยอะ รอบสุดท้ายถ้ายังไม่ได้ก็ขอพอดีกว่า มาอีกแล้วครับจังหวะนี้ ได้เป็นแมนต้า ช่า ไปกลับโอ้ยสองตัวเลยอ่ะ ว้าว ว้าว สุดยอดโคตรดวงดีอย่าหายนะอย่าหายนะ ห้ามดื้อห้ามดื้อ สุดยอด ไปมาอยู่กับพี่ สุดยอดสองตัวติดกันเลยโอ้โหเอาละ ฉันใช้ดวงหมดของปีนี้ไปแล้ว ตายแน่ <laughs> เอาละคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปดูบทสรุปที่บ้านกันดีกว่า นี่เราได้มาสี่ตัวนะครับ Lucky Paw Ribbony Lambo เซเลเล ซิลเลกับทีเฟนนะฮะ โอเค ก็คลิปนี้ขอจบไปด้วย สุดยอด Lucky เอาไปไหนอะน้องแลมโบอยากไปทำงานโอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะครับถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ